สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ FxDreema Documentation Part ที่ สาม นะครับ วันนี้จะเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะไม่ให้เกิดความน่าเบื่อนะครับ และเกิดความรวดเร็วในการนำเสนอด้วยนะครับ ผมจะไม่มานั่งอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังละ แต่จะสรุปเป็นภาษาไทยให้ฟังเลยนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้เราจะคุยหัวข้อแรกกันก็คือเรื่องของ Expert Advisor ใช่ไหมครับ Expert Advisor คืออะไรนะครับ EA ก็คือโปรแกรมขนาดเล็กนะครับ ซึ่งบางคนก็เรียกมันว่า robot นะครับ เรียกมันว่า robot ทำไมถึงเรียกมันว่า robot เพราะว่ามันเนี่ยครับสามารถทำงานแทนเราได้นะครับ มันตัดสินใจแทนเรา วิเคราะห์แทนเรานะครับ ออกออเดอร์ buy ออกออเดอร์ sell แทนเรา ปิดออเดอร์แทนเรานะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ เราก็เลยเรียกมันว่า robot นะครับ นะครับ EA นะครับสามารถนำไปใช้งานได้เป็นแบบ real time ที่เรียกว่า forward test ใช่ไหมครับ เป็นแบบ real time เลยนะครับ ในขณะเดียวกันมันก็สามารถนำมาใช้เป็นการ back test เพื่อทดสอบได้ด้วยนะครับ ย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ตัว EA ที่ถูกเขียนด้วยภาษา เอ็ม คิว แอล สี่ ก็จะถูกนำไปใช้กับแพลตฟอร์ม MetaTrader สี่ ตัว EA ที่ถูกเขียนด้วยภาษา เอ็ม คิว แอล ห้า ก็จะถูกนำไปใช้กับแพลตฟอร์ม MetaTrader ห้า นะครับ และที่สำคัญนะครับ EA ไม่สามารถทำงาน stand alone ได้นะ จะต้องมี MetaTrader นะครับ เอามันไปทำงานนะครับ ดังนั้น EA ทำงานเป็น stand alone ไม่ได้นะครับ EA เวลาติดตั้งตัวโปรแกรม MetaTrader สี่ MetaTrader ห้า แล้วนะครับ ตัว EA จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ ถ้าเราติดตั้งโปรแกรม MetaTrader สี่ ตัวโปรแกรมก็จะไปอยู่ในนะครับโฟลเดอร์ของ Data Folder นะครับ ในโฟลเดอร์ เอ็ม คิว แอล สี่ ในโฟลเดอร์ Expert นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ส่วนถ้าเราติดตั้งเป็นโปรแกรม MetaTrader ห้า ใช่ไหมครับ ตัว EA ก็จะอยู่ใน Data Folder ใน Subfolder เอ็ม คิว แอล ห้า แล้วก็ใน Subfolder Expert นั่นเองนะครับ เวลาใช้งาน EA นะครับ เวลาที่เราเอา EA ใส่ลงไปในโฟลเดอร์ Expert แล้วใช่ไหมครับ ตรง Navigator นะครับ หน้าต่างของตัวแพลตฟอร์ม MetaTrader เนี่ย ก็จะมีนะครับหัวข้อ Expert Advisor ขึ้นมานะครับ เราเพียงแค่ลากตัว EA เข้าไปบนชาร์ตนะครับ มันก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องทำการกดปุ่ม Expert Advisor ให้ขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวเหมือนในรูปด้วยนะครับ ไม่งั้น EA จะไม่ทำงานนะครับ เราสามารถที่จะรัน EA พร้อมๆกันได้หลายๆ EA นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ในหนึ่งชาร์ตเนี่ยเราจะรัน EA ได้แค่หนึ่ง EA เท่านั้นนะครับ ทางผู้พัฒนาย้ำอยู่เสมอนะครับว่าเราจะต้องทำการทดสอบ EA ของเราก่อนนะครับ และแนะนำให้ทดสอบในโปรแกรม Demo Account ก่อนด้วยนะครับ ถ้าคุณมั่นใจว่า EA ตัวนี้ทำงานเหมาะสมแล้วนะครับ ไม่มีอันตรายคุณก็ค่อยนำไปใช้ในตัวโปรแกรม Real Account นั่นเองนะครับ หัวข้อต่อมานะครับตัว Expert Advisor เนี่ยครับเราสามารถทำอะไรกับตัว Expert Advisor ได้ หรืออีกในความหมายก็คือตัว EA ทำอะไรให้กับเราได้บ้างใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ EA ทำให้เราได้ก็คือ read นะครับคืออ่านข้อมูลจากอะไรครับ บัญชีบัญชี Account ของเรานะครับ ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Balance นะครับ Equity ก็คือทุนใช่ไหมครับ Margin Leverage Server Name Account Name เป็นต้นนะครับ และยังอ่านอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ Communicate ก็คือสื่อสารกับเราได้ สื่อสารกับเราได้แบบไหนนะครับ เช่น ข้อความแจ้งเตือนนะครับ เป็น alert message เป็นข้อความที่เป็นข้อความ print ออกมานะครับ ก็คือ print message มีข้อความที่อาจจะเป็นเป็น sub window โผล่ขึ้นมาที่เรียกว่า message box ใช่ไหมครับ เป็นข้อความที่แสดงอยู่บนชาร์ตนะครับ หรือเป็นเสียงนะครับ เราสามารถอัดเสียงเราลงไปในตัวโปรแกรม เอ็ม ที สี่ ได้ด้วยนะครับ ให้เป็นเสียงพูดของเรานะครับ ส่งอีเมลให้กับเราก็ได้นะครับ ผมมีตัวอย่างใน YouTube ที่ทำให้ผู้เรียนดูอยู่ด้วยนะครับ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ อ่านค่า อ่านค่าอะไรได้บ้างครับ ราคาสูงสุด ราคาต่ำสุด ราคาเปิด ราคาปิด เป็นต้นนะครับ อ่านจากไหนนะครับ อ่านจากแท่งเทียนนั่นเองนะครับ ทุกๆแท่งเทียนสามารถอ่านได้หมดเลยนะครับ สามารถอ่านข้อความอ่านข้อมูลจาก indicator ได้นะครับ ตัว indicator เนี่ยชี้จุดไหนก็อ่านข้อมูลจุดนั้นได้เลยนะครับ สามารถอ่านไฟล์ สามารถเขียนไฟล์ลงไปได้นะครับ ต่อมานะครับ เราสามารถอ่าน เราสามารถส่งใช่ไหมครับ ข้อมูลนะครับ ไปยัง EA ตัวอื่นได้ด้วย ผ่านทางไหนครับ ผ่านทางตัว global variable global variable ก็คือฟังก์ชันที่มีอยู่ในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที เอ็ม ที แพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ แพลตฟอร์ม เอ็ม ที ห้า ใช่ไหมครับ เวลาเราเปิดตัว เอ็ม ที สี่ ขึ้นมาเรากด เอฟ สาม นะครับ หรือไปในเมนู Tool นะครับ จะมีหัวข้อ global variable อยู่ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างการใช้งานให้ดูนะครับว่าเราจะส่งค่าของตัวแปรจาก EA หนึ่ง ไปให้ EA อีก EA หนึ่ง ได้อย่างไรนะครับ ต่อมานะครับเราสามารถสร้างวัตถุที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเส้นเป็นลูกศรหรืออะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราสามารถอ่านคุณสมบัติของวัตถุเหล่านั้นได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเราสามารถปรับแก้ modify นะครับ คุณสมบัติของวัตถุเหล่านั้นได้ในเวลาเดียวกันนะครับ เราสามารถอะไรได้ทำได้อีกครับ EA สามารถสร้าง order สามารถสร้าง PendingOrder สามารถเข้าถึงข้อมูลการเทรดนะครับ ในปัจจุบันในอดีตนะครับ และไปปรับแก้นะครับพารามิเตอร์ให้เราอัตโนมัติเลย ไม่ว่าจะเป็นจุด stop loss จุด take profit หรือขนาดของ lot size นั่นเองนะครับ EA สามารถ คำนวณโดยใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ สามารถใช้ตรรกะ logic เหมือนกับโปรแกรมอื่นที่เขียนด้วยภาษาอื่น ๆทำได้ ก็ทำใน EA ก็ทำได้เช่นเดียวกันละครับ และยังมีอย่างอื่นอีกมากมายนะครับ ที่ไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้นะครับ หัวข้อต่อมานะครับ ตัว EA ทำงานอย่างไรนะครับ ถ้าเราจะพูดกันง่ายๆนะครับ in short เลยสั้นๆนะครับ มันก็จะมีอยู่ สาม step ที่ EA ทำงาน ก็คือ Event ก็คือมาวิเคราะห์ก่อนว่าอยู่ในเหตุการณ์ไหนใช่ไหมครับ แล้วก็มาทำการ check and calculation มาทำการเช็ค มาทำการคำนวณนะครับ และสุดท้ายก็สร้างอะไรครับ สร้าง order trading action นั่นเองครับ ดูจากรูปนะครับ เห็นในรูปไหมครับ ตอนนี้เนี่ยบล็อกมาอยู่ภายใต้ event on tick ก็ทุกการขยับของราคานะครับ event ก็คือ on tick ทุกการขยับของราคานะครับ check and calculation ก็คือ no trade เช็คว่าตอนนี้ไม่มีการซื้อใช่ไหม ถ้ามันพบว่าไม่มีการซื้อไม่มีการขายเกิดขึ้น ก็จะทำการนะครับอะไรครับ trading action ก็ทำการ buy now ก็ทำการเปิดล็อตขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อต มีอะไรครับ stop loss หนึ่งร้อย pip take profit หนึ่งร้อย pip นั่นเองนะครับ นี่คือการทำงานของ EA นะครับ Event คืออะไร Event คือเหตุการณ์ Event มีความสำคัญมากนะครับ ถ้าคุณจะเขียน EA คุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในแต่ละเหตุการณ์มีความแตกต่างกันอย่างไร FxDreema มี Event ด้วยกันทั้งหมด หก Event นะครับ Event ที่ หนึ่ง ก็คืออะไรครับ tick tick ก็คือทุกการขยับของราคา ถ้าเราต้องการจะให้ EA ทำงาน ทุกการขยับของราคา เราก็ต้องมาสร้าง EA ใน Event นี้นะครับ Init ก็คืออะไรครับ เมื่อ EA เริ่มทำงานใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการให้ อ่า EA ทำงานทันทีเลยตั้งแต่เริ่ม EA เลยก็ต้องมาทำงานในหน้า on ในหน้า init ใช่ไหมครับ ส่วน deinit ก็คืออะไรครับ หลังจากที่ EA หยุดการทำงานไปแล้วนะครับ เช่นคุณต้องการจะลบข้อความต้องการจะลบวัตถุ on chart คุณก็ไปทำงานในหน้า deinit นั่นเองนะครับ ส่วน trade ก็คืออะไรครับ จะทำงานเมื่อมีการเปิดคำสั่งซื้อ เมื่อมีการเปิดคำสั่งขายเป็นต้นนะครับ ในหน้า timer ก็คืออะไรครับ ในเหตุการณ์นี้เนี่ยมันสามารถกำหนดช่วงเวลาหรือ period ของเวลาในการส่งข้อมูลได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น default ของการส่งข้อมูลก็คือ หกสิบ วินาทีเป็นต้นนะครับ ส่วน event ที่เป็นชาร์ตก็คืออะไรครับ มันจะทำงานเมื่อมีการสร้าง มีการปรับปรุง มีการแก้ไข มีการลบ มีการคลิกวัตถุบนชาร์ตนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อมานะครับสคริปต์นะครับสคริปต์คืออะไรนะครับสคริปต์มันก็เหมือนกับ EA นะครับ เหมือนกับ Expert Advisor นะครับสคริปต์จะทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับทำงานสั้นๆ ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง วินาทีนะครับ การที่เราจะสั่งให้สคริปต์ทำงานก็เพียงแค่ทำการดับเบิลคลิกนะครับ ลงบนสคริปต์ใน Navigator นะครับ สคริปต์เนี่ยมัน จะเอามาใช้ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรานำสคริปต์มาสร้างคำสั่งการปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นถ้ามีการเปิดออเดอร์อยู่นะครับ หลายๆออเดอร์เลยนะครับ เรา เราจะทำการปิดออเดอร์ทีเดียวนะครับ พร้อมๆกัน เราก็สามารถสร้างสคริปต์สั่งปิดออเดอร์ได้เพียงแค่กดดับเบิลคลิกลงไปในสคริปต์นั่นเองนะครับ สคริปต์จะเก็บไว้ใน จุดไหนของโฟลเดอร์นะครับ ถ้าเป็นแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ นะครับ ตัวสคริปต์เราก็จะสร้างและเก็บไปใน Data Folder นะครับ Subfolder ชื่อ เอ็ม คิว แอล สี่ นะครับ Subfolder Script นั่นเองนะครับ ในแพลตฟอร์ม MetaTrader ห้า ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะอยู่ใน Data Folder Subfolder เอ็ม คิว แอล ห้า นะครับ แล้วก็อยู่ใน Subfolder Script นะครับ ตัวสคริปต์ก็จะมีนามสกุลนะครับ ถ้าเป็นแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ นะครับ ไฟล์สคริปต์ก็จะเป็นนามสกุล ดอท เอ็ม คิว สี่ หรือ ดอท อี เอ็กซ์ สี่ ก็จะเหมือนกับ EA เลยนะครับ ถ้าเป็นแพลตฟอร์ม เอ็ม ที ห้า นะครับ ไฟล์สคริปต์ก็จะเป็นนามสกุล ดอท เอ็ม คิว ห้า และ ดอท อี เอ็กซ์ ห้า นั่นเองนะครับ การนำมาการใช้งานสคริปต์นะดูจากรูปนะครับ เราก็ไปที่หน้าต่าง Navigator ของแพลตฟอร์ม MetaTrader ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นหัวข้อสคริปต์นะครับ ภายใต้ก็จะเป็นสคริปต์ที่เราใส่ไว้ในโฟลเดอร์นั่นเองนะครับ เวลาเราใช้เราก็เพียงแค่ดับเบิลคลิกนะครับ มันจะทำงานสั้นๆ รวดเร็วมากนะครับ เหตุการณ์สำหรับสคริปต์ก็จะมีแค่เหตุการณ์เดียวนะครับ ก็คือ start นะครับ ไม่มีเหตุการณ์อื่นนะครับ ก็จะใช้ได้แค่เหตุการณ์เดียวนะครับ สคริปต์ไม่สามารถนำไปใช้ในในใน on tick ได้นะครับ ไม่สามารถจะใช้ใน on every tick ได้นะครับ ก็เหมือนกับว่ามันจะทำงานแค่ครั้งเดียวเร็วๆ สั้นๆ แค่นั้นเองนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเกี่ยวกับ Indicator นะครับ เป็นหัวข้อต่อไปนะครับ Indicator คืออะไรนะครับ Indicator ก็คือข้อมูลเสมือนนะครับ ที่ใช้ในการช่วยให้เราตัดสินใจในการเข้าซื้อในการเข้าขายนั่นเองนะครับ Indicator สามารถ แสดงออกมาเป็นในรูปข้อมูลประเภท เส้นนะครับ line histogram นะครับ เป็นลูกศร หรือ ข้อมูลเสมือนรูปแบบอื่นนะครับ เมื่อเรามองเห็นตัว Indicator ด้วยตาก็จะช่วยให้เราตัดสินใจว่าควรจะเข้าซื้อหรือควรจะเข้าขายดีนั่นเองนะครับ Indicator นะครับสามารถส่งข้อมูลไปยังโปรแกรม เช่น EA นะครับ Expert Advisor หรือว่าสคริปต์ได้นะครับ แต่ข้อมูลที่มันส่งไปนะครับ จะไม่ใช่ข้อมูลเสมือนนะครับ แต่จะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโปรแกรมเหล่านั้นจะรับรู้และนำไปประมวลผลต่อได้ จะต้องรับข้อมูลที่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ ในทางเทคนิคแล้วนะครับ Indicator นะครับจะส่งข้อมูลไปเนี่ยเราจะเรียกมันว่า output buffer นะครับ ซึ่ง output buffer ตัวนี้แหละก็จะเป็นข้อมูลประเภท array นะครับ มันจะมีทั้งอะไรครับ เวลาและขนาดใช่ไหมครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เมื่อส่งไปนะครับ ตัว MetaTrader ก็จะรับข้อมูลจาก Indicator มา แล้วก็จะทำการประมวลผลนะครับ อ่านข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็แสดงผลลงบนชาร์ตนั่นเองนะครับ นี่คือความหมายของ Indicator นะครับ ต่อมาเราจะไปหาตัว Custom Indicator นะครับในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ ได้อย่างไรนะครับ ตัว Custom Indicator จะถูกเก็บไว้นะครับสำหรับแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ นะครับ จะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ Data Folder นะครับ ใน Subfolder เอ็ม คิว แอล สี่ และใน Subfolder Indicator นะครับ ส่วนใน MetaTrader ห้า นะครับ ก็จะอยู่ใน Data Folder นะครับ ใน Subfolder เอ็ม คิว แอล ห้า และใน Subfolder Indicator นั่นเองนะครับ ดูจากรูปนะครับ เราสามารถเข้าไปถึงโฟลเดอร์เหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วไปที่ Open Data Folder ของแพลตฟอร์ม MetaTrader นั่นเองนะครับ จะง่ายที่สุดนะครับ How to indicator นะครับอ่า indicator ติดต่อสื่อสารกับโปรแกรมได้อย่างไรนะครับ ก็อย่างที่เราพูดไปแล้วนะครับว่าตัว indicator จะส่งข้อมูลเป็นข้อมูลประเภทตัวเลขนะครับ ที่เป็น array นะครับ หรือที่เราเรียกว่า output buffer นะครับ ส่งไปให้โปรแกรมนะครับ ในโปรแกรมเองนะครับ ก็จะรับข้อมูลที่เป็น array ตัวนี้มาประมวลผลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ดูในรูปนะครับ ตัวนี้เป็นการสร้างเส้นค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ ข้อมูลที่ indicator ส่งให้นะครับ ก็จะมีทั้งอะไรครับ ช่วงเวลานะครับ เช่นเวลานี้นะครับ ค่าของตัวเลขคือนะครับ หนึ่งจุดสามหกหกเจ็ด นะครับ เวลานี้ค่าของตัวเลขคือ หนึ่งจุดสามหกห้าแปด เห็นไหมครับ มันก็จะสามารถนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะสามารถเอาแต่ละช่วงเวลาเนี่ยไปพลอตไปแสดงผลลงบนกราฟ กลายเป็นเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับ นี่คือที่มาว่าตัว Indicator เนี่ยครับติดต่อสื่อสารผ่านโปรแกรมแล้วแสดงผลออกมาเป็นรูปกราฟได้อย่างไรนะครับ ต่อมาผมก็จะขอข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างการเขียน indicator ให้ผู้เรียนได้เห็นนะครับ จะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ เราจะอ่านข้อมูลนะครับที่มีอยู่ในตัว indicator ได้อย่างไรนะครับ ข้อมูลที่เป็น output นะครับ ที่เรียกว่า output buffer ของ indicator เนี่ยเราจะอ่านมันได้อย่างไรนะครับ ถ้าเราเปิดในตัวโปรแกรม MetaTrader นะครับ เราก็จะเข้าไปใน Custom Indicator ใช่ไหมครับ Parameter นะครับ เราจะเห็นเห็นไหมครับจึงจะมีไอคอน Color อยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือ Output Buffer ของ Indicator นั่นเองนะครับ เช่น Buffer ศูนย์ ก็คือเส้นอะไรครับ Center Line เห็นไหมครับ Buffer หนึ่ง คือเส้น Upper Line นะครับ Buffer สอง คือเส้น Lower Line นะครับ ตรงนี้เราก็จะรู้ว่ามันคือ Output ของ Indicator ตัวนั้นนั่นเองนะครับ Arrow in Indicator นะครับ ลูกศรใน Indicator นะครับ Indicator บางตัวนะครับ ไม่ได้ส่งข้อมูลนะครับ ออกไปในรูปแบบของ continuous line หรือเส้นที่มันเป็นความมีความต่อเนื่องนะครับ แต่จะส่งข้อมูลไปในรูปแบบของอะไรครับ เป็นลูกศรบ้างนะครับ เป็น histogram บ้างนะครับ เป็น dot บ้างนะครับ แต่ข้อมูลเหล่านี้เวลาส่งไปให้ตัวโปรแกรม ตัว MetaTrader จะรู้ได้ยังไงครับว่าข้อมูลเหล่านี้ต้องการให้แสดงผลลงบนชาร์ตออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ผู้เรียนสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ของ FxDreema ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ Drawing Style นะครับ for MetaTrader สี่ นะครับ เห็นไหมครับ การที่จะส่งข้อมูลแล้วให้ตัว MetaTrader เนี่ยแสดงผลออกมาเป็น histogram เนี่ยนะครับ จะต้องใช้ชุดคำสั่งแบบไหนและมี value อะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาดูรายละเอียดลึกๆกันอีกทีในตอนการเขียน indicator นะครับ ต่อมานะครับ indicator บางตัวสร้างลูกศรนะครับ สร้างเส้นบนชาร์ตแต่ไม่มี output นะครับ บางครั้งเราจะเห็นนะครับว่า indicator บางตัวนะครับสร้างวัตถุบนชาร์ต เช่นเส้น Trendline นะครับ สร้างลูกศรบนชาร์ตนะครับ ไว้ให้เราดูและพิจารณาเฉยๆนะครับ ทาง MetaTrader ไม่สามารถที่จะดึงข้อมูลไปทำอะไรได้นะครับ แต่ indicator เหล่านี้นะครับ เราสามารถนำไปใช้ประกอบกับ EA ได้นะครับ โดยอาศัย Object บนชาร์ตเนี่ยเป็นตัวนะครับกำหนดการเข้าซื้อการเข้าขายได้ เช่นเดียวกันครับ เช่นเส้น Trendline ใช่ไหมครับ ถ้ามีการตัดเส้น Trendline ขึ้น เราจะทำการเข้า buy ใช่ไหมครับ หรือตัดเส้น Trendline ลง เราจะทำการเข้า sell แบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ Object on Chart นะครับ เพิ่มเติมนะครับ สามารถกดเข้าไปดูในลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมก็จะอธิบายเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับ Chart Object นะครับ รอดูในหัวข้อ Chart Object นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเวลาเราเอาตัว EA นะครับ หรือสคริปต์นะครับ ไป run backtest ใช่ไหมครับ run backtest บนชาร์ต เราจะไม่เห็น indicator ที่เราใช้ในการประกอบการพิจารณา ถูกไหมครับ มันจะถูกซ่อนอยู่ไป ด้านหลัง background ของชาร์ตนะครับ แต่เวลาที่เราไปลาก indicator มานะครับ มาวางลงนะครับ เพื่อให้มันแสดงเส้นเส้นในใน EA ของเราเนี่ยใช้การตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ ก็คือ indicator พวก EMA ใช่ไหมครับ การตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ย แต่เวลาเรา run back test เราจะไม่เห็นเส้นค่าเฉลี่ยเหล่านั้นในการทำงานนะครับ ถ้าเราลากเส้นค่าเฉลี่ยมานะครับ เพื่อจะมาดูการทำงานเนี่ย มันก็จะกลายเป็น indicator ตัวใหม่ที่ซ้อนกับตัวเก่าอยู่นะครับ แต่การตัดสินใจของ EA เนี่ยของสคริปต์เนี่ยนะครับ เวลามันทำงานมันจะอาศัย indicator ตัวแรกนะครับ ที่เรากำหนดค่าก่อนจะทำการ backtest นั่นเองนะครับ หากผู้เรียนนะครับ เรียนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เกี่ยวกับ indicator แล้วยังคิดว่าเนื้อหามันยังน้อยไปนะครับ สามารถเข้าไปในลิงก์ article ได้นะครับ แต่ค่อยๆเรียนกับผมไปเรื่อยๆ ก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเข้าไปในเนื้อหาที่ลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะใช้ indicator ใน FxDreema ได้อย่างไรนะครับ ใน FxDreema นะครับ จะมีเมนูที่ชื่อว่า My Indicator ใช่ไหมครับ ให้เราไปที่เมนู My Indicator นะครับ และเราก็ใส่ Indicator Name นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นนำเข้ามาจาก Destination ในไดดีในทัมไดหรือไหนๆก็ได้นะครับ แต่จะต้องเป็นถ้าเราใช้เป็นอะไรครับใช้ใช้กับ M เอ็ม ที สี่ ใช่ไหมครับ ก็ต้องเป็นนามสกุลอะไรครับ อี เอ็กซ์ สี่ หรือ เอ็ม คิว สี่ นะครับ แต่ถ้าเราใช้กับแพลตฟอร์ม เอ็ม ที ห้า เราก็ต้องนำเข้ามาเป็นนามสกุล เอ็ม คิว ห้า นะครับ เอ็ม คิว ห้า นะครับนำชื่อมายกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเรานำ indicator ที่ชื่อว่า custom atr เอ็ม คิว ห้า นะครับ ตัวที่เราจะต้องเขียนลงไปนะครับ ที่ในหัวข้อ indicator name นะครับ เราก็ใส่แต่ custom m custom atr เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องใส่ เอ็ม คิว ห้า นะครับ และต่อมานะครับ เราก็ต้องใส่ค่า input parameter ของ indicator ลงไปด้วยนะครับ ดูในรูปประกอบนะครับ ถ้าเราไม่รู้นะครับว่า input ของ parameter มีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถไปดูได้ สอง วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือไปดูใน source code ของอ่า source code ของ indicator ที่เรานำเข้ามานะครับ วิธีที่สองนะครับ เราลองเอามันไปรันใน MetaTrader แล้วก็ไปดูในตัว MetaTrader เลยนะครับ ในในตัว input และ output ของ MetaTrader เลยนะครับ ต่อมานะครับ ตัว output buffer เองก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ต้องกรอกนะครับว่าเราต้องการใช้งาน output buffer กี่อันนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องไปดูในสคริปต์เอ่อต้องต้องไปดูใน source code ของ indicator เช่นเดียวกันนะครับ หรือถ้าคุณ หรือในอีกวิธีหนึ่งก็คือไปดูในแพลตฟอร์ม MetaTrader นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Indicator ที่อยู่ใน FxDreema อยู่แล้วนะครับ Indicator name เห็นไหมครับ Alligator เห็นไหมครับ Input parameter เห็นไหมครับ มันก็จะมีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมครับ Output buffer ก็จะมีเห็นไหมครับ ดังต่อไปนี้นะครับ อาจจะมีมากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ เราเรากด drop down ดูตรง output buffer นะครับ เราจะใส่ข้อมูลนะครับ ลงไปใน Custom Indicator ได้อย่างไรนะครับ เราก็มีวิธีการหาข้อมูลนะครับ เพื่อจะเอามากรอกใน Custom Indicator สอง วิธีอย่างที่กล่าวมาก็คือ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือเราไปดูใน Source Code เลยนะครับ ใน Source Code มันก็จะมีบอกนะครับว่า Input เป็น Input ชนิดไหนนะครับ เป็น Integer เป็น Boolean ใช่ไหมครับ ชื่อของ Parameter นะครับ ชื่อของ Parameter นะครับ ชื่อของตัวแปรใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ และ value นะครับ ค่าของตัวแปรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถดูใน source code ได้นะครับ ส่วนส่วน output นะครับ ส่วน buffer มีอะไรบ้างนะครับ ใช้ชื่อว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ในอีกกรณีหนึ่งก็คือเราไปดูในแพลตฟอร์ม MetaTrader นะครับ เมื่อเราเอาตัว indicator ไปทำการใช้งานใช่ไหมครับ เราสามารถกดเข้าไปดูใน Custom Indicator ได้เลยโดยตรงได้เลยนะครับ ตรง property ของมันนะครับ เราจะเห็นว่า input มันมีอะไรบ้างเห็นไหมครับ output มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ชนิดของ input นะครับ เราก็จะมาดูได้นะครับว่าอย่าง หนึ่ง สอง สาม นี่ก็คืออะไรครับ คือ integer ใช่ไหมครับ ถ้าสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ก็คือเป็นชนิด double นะครับ ชนิดเป็น boolean นะครับ ชนิดนี้เป็น string เป็นข้อความใช่ไหมครับ ชนิดนี้เป็น date time ก็คือเป็นข้อมูลวันเวลานะครับ ชนิดนี้เป็นข้อมูลประเภทสีนะครับ ถ้าเราต้องการดูว่าข้อมูลที่ใช้ในแพลตฟอร์ม MetaTrader มีอะไรบ้าง ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคลิกนี้นะครับ คลิกลิงก์นี้ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของ Data Type นะครับ ใน part นี้ก็จะจบที่หัวข้อ Indicator นะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาต่อกันใน Chart Object Data Type Constant and Variable และรวมไปถึง Crossover นะครับสำหรับผู้เรียนที่เรียนมาแล้วกับผมแล้วมีคำถามสงสัยตรงไหนก็ส่งคำถามมาสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ และใครต้องการที่จะลงเรียน CourseOnline ฟรีกับผมก็ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ แจ้งผลการสมัครมาที่ Line Official Account ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ